สวัสดีครับผม ผมต่อนะครับ คลิปนี้เดี๋ยวเราจะมา unbox กัน เดี๋ยวจะมาดูครับว่าในกล่องเนี้ยมันคืออะไร มา อย่างหนักเลยครับ มันคือหนังสือการ์ตูนครับ ในที่สุดผมก็หาได้ เดี๋ยวจะบอกว่ามันคือเรื่องอะไร เอามาเติมเต็มครับ หลังจากที่สมัยเรียนไม่มีตังค์ซื้อ ก็เลยต้องมาซื้อตอนทำงานนี่นะครับ ถึงมันจะเป็นมือสองนะครับ หนังสือ แต่สภาพก็ยังโอเคอยู่ครับโดยรวม อ่ะ เดี๋ยวจะแกะครับ ให้ดูว่าเรื่องอะไร อ่า มาครับ มาดูใกล้ๆ ว่าเรื่องอะไร นี่ อ้วนซ่าครับ อ้วนซ่าขาซิ่ง ครบทุกตอน กี่เล่มจบเนี่ย จำไม่ได้ละ สี่ ไม่ ไม่ใช่สี่ กี่เล่มเนี่ย ยี่สิบสองเล่มครับ มียี่สิบสองเล่ม ยี่สิบสองเล่มจบ หาไม่ได้แล้วครับ สภาพดีๆ พบๆเนี่ย บางทีอาจจะไปเจอราคาที่แพงกว่าผมซื้อมาก็ได้ ราคาไม่บอกนะครับ เป็นความลับ เดี๋ยวขอแกะดูสภาพก่อนครับ ยังไม่เห็นของจริงเลย คนขายบอกว่าเป็นหนังสือเช่าครับ หนังสือจากร้านเช่า เดี๋ยวดูดิว่ามันจะมีตรงไหนขาดหรือเปล่าดูจากด้านนอกแล้วก็ สภาพก็โอเคอยู่นะครับ ไม่น่าจะมีตรงไหนขาด เดี๋ยวต้องแกะเช็ค เปิดไปทีละหน้าอีกที นี่ครับ อ้วนซ่าขาซิ่ง ในที่สุดผมก็ได้มาครบทุกตอน เราต้องเติมเต็มครับ ในวัยเด็กไม่เคยมีครับ ก็เลยต้องมาตอนโต เพราะว่ามีเงินเดือนเป็นของตัวเองแล้ว ก็พอหาซื้อได้ครับ เดี๋ยวต่อไปจะหาดู Initial D Initial D นี่แพงจัดเลยครับ เห็นราคาแล้วปวดหัวเลย เดี๋ยวลองแกะ ดูแบบคร่าวๆก่อนดีกว่าครับ ถ้าเปิด ทุกเล่มเลยคงจะหลายชั่วโมงอ่ะ เดี๋ยวลองแกะดูสัก สี่ห้าเล่มครับ อ่าเล่มแรกก่อนเลยดีกว่า อือหือ สงสัยต้องเอาไปตากแดดก่อนครับไม่รู้ผ่านมือใครมาบ้าง หนังสือเช่าด้วย ผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าไอ้อ้วนเนี่ยมันขับนิสสันซินเวีย เอส อะไร เอส สิบสี่ หรือ เอส สิบสาม แหม แจ๋วเลยครับ อ่านมันกันแล้วทีนะ เล่มแรกผ่านไป ไม่มีขาด เดี๋ยวผมจะสุ่มนะครับสุ่มหยิบออกมา เปิดไม่ครบทุกเล่มนะ เอาเล่มไหนต่อดี กลางๆแล้วกัน ผมเดี๋ยวผมดึงก่อน มาครับมาต่อกันที่เล่มเก้า หรือว่า ผมจะทำเป็น ทำเป็นคลิปเป็น อี พี ดีครับ แบบ เปิดไปทีละหน้า อี พี ที่หนึ่งก็เป็นตอนที่หนึ่ง แต่ มันจะโดนลิขสิทธิ์หรือเปล่านี่เนี่ย เดี๋ยวผมลองดูก่อนแล้วกัน ลอง อี พี แรกดูก่อน เปิดไปทีละหน้าเลยครับเผื่อใครที่ยังไม่เคยอ่าน ก็มาดูที่ช่องผมได้ โอเค โอเคอยู่ อุ๊ย อื้อหือ ไม่โอเคแล้ว
What?
ไอ้เวนเอ้ยแหว่ง หนังสือมันเก่าแล้วมันติด มันติดกัน น่าจะเปียกน้ำมาตรงเนี้ย บรรลัยจริงๆเลย โอ้โห แล้วแม่งแหว่งเยอะซะด้วยดิ แย่ แย่แบบนี้แย่ มาต่อครับ เดี๋ยวมาดูเล่มสิบดิ ว่าจะรอดไหม เล่มสิบ เล่มสิบรอดครับ สงสัยต้องไล่หมดเลยดูแล้วเนี่ย เอาออกให้หมดเลยดีกว่า เดี๋ยวเรามาดูกัน ว่าเล่มไหนจะไปมั่ง แล้วเดี๋ยวผมจะกลับไปให้คะแนนร้านมัน เสือกบอกว่าไม่ขาด ถ้าบอกเราว่ามีขาดบ้างอาจจะไม่เป็นไรเลยครับ เสือกมาบอกว่าไม่ขาดค่ะไม่ขาด เดี๋ยวเจอกัน เล่มเก้าไปแล้วหนึ่งเล่ม ครับมาต่อ หนึ่งไม่ขาดแยกไว้ เดี๋ยวเช็คสองก่อนครับ สองจะรอดไหมเนี่ย สอง รอดอยู่ครับ ไม่ขาด สาม สามนี่ไม่แน่ สามรอด สี่ครับ สี่รอด ห้า ผมจำไม่ได้แล้วที่ผมมีมันเล่มอะไรวะ เล่มหก เล่มหกรอดอยู่ครับ เล่มเจ็ด รอดอยู่ ไม่ขาด มาเล่มแปด ถ้าบอกว่าขาดบ้างเนี่ยก็ไม่เป็นไรหรอกครับ ผมไม่ได้ซีเรียสอะไรมากมายถ้าบอกว่าขาดบ้างเนี่ย เพราะว่ามันหนังสือเก่าและเป็นหนังสือเช่าด้วย แต่นี่เล่นบอกว่าไม่ขาดเลยค่ะ ให้ตายเลย เล่มเก้าปนเลย รอดอยู่ครับเล่มแปด เก้าอยู่นู่นขาด ต่อไปก็สิบ ว่าทำไมถูกจัง รอดอยู่ครับเล่มสิบ สิบเอ็ด สิบเอ็ดรอด สอง มันไม่ขาดหรือมันหลุดไปทางหน้าหรือ <laughs> แต่น่าจะไม่ขาดแล้วครับ คงจะไม่มีใคร จังไรดึงออก โอเค ไม่ขาด เล่มยี่สิบเอ็ด ต่อไปก็ยี่สิบสองครับเล่มสุดท้าย การ์ตูนทุกเรื่องต้องมีจุดจบครับ มีจุดเริ่มแล้วก็มีจุดสิ้นสุด จบเรื่อง หนังทุกตอน มีเริ่มแล้วก็ต้องมีจากลา ขาดตะเข็บไม่เป็นไรครับ ถือว่าขาดธรรมชาติ ตะเข็บเก่า แต่ถ้าขาดในหน้าเนี่ย ไม่ได้เรื่องนะอ่านไม่ได้ถ้าขาดในหน้า อ่าครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ สำหรับหนังสือที่ผมหามาได้คืออ้วนซ่าขาซิ่งครับ เดี๋ยวจะอ่านให้หนำใจเลย แต่เสียดาย เล่มเก้า ขาด แหว่งเลยครับเล่มเก้า ยับเยินเลย เดี๋ยวลองลองหาเล่มเก้าดูครับเผื่อจะเจอ ที่ผมมีคือเล่มยี่สิบนะครับ หนังสือบ้านกับหนังสือหนังสือเช่า หนังสือเช่ามันจะโทรมหน่อย เพราะว่าผ่านมาหลายมือ ถ้าหนังสือบ้านแบบเล่มนะของผมมันก็จะ ใหม่หน่อย ครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ ถ้าชอบคลิปผมก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กด ซับสไครบ์ ผมด้วย แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ ไปคลิปหน้า